สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม ช่องบ่าวเสริมอินดี้ทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ด ไอ้กระสัง ขังปลาครับ นะครับ อันแรกเขาตัดไม้ครับไม้ฮวกไม้ฮวกหรือไม้ไผ่ก็ได้ครับนะครับ อันนี้ตัดตัดตารางบ้านนะครับ ให้ประมาณซ้ำนี้แหละครับ อันนี้เขาเขาตัดมาเพื่อไว้ครับ นะครับถ้าเขาอยากซ้ำใดตัดไปเพื่อซ้ำนี้ก่อนครับครับ เรา มาผ่าครับผ่าให้เป็นริ้วครับ ผ่าได้เลย ผ่าครับผ่าให้มันเป็นริ้วกันครับอันแรกครับ ครับหลังจากที่ผ่า เป็นริ้วที่เราต้องการขนาดใดนะครับ ขนาดนี้นะครับ นะครับขนาดนี้นะครับ เราก็มาเหลาเลยครับ เหลาครับ เหลา เหลาให้ได้ บ่ต้องเหลาน้อยนะครับ เหลาน้อยเดี๋ยวมันหักง่ายครับเหลาให้ได้ งามๆนะครับประมาณเท่านี้นะครับให้มันงอได้ง่ายนะครับ จั่งสิแข็งแรงครับ กระสังใส่ปลาครับ ถ้าเหลาน้อยหลายก็อยู่โดนๆไปเดี๋ยวมันก็ผุก็พังง่ายครับ เฮ็ดเป็นใหญ่ๆจักหน่อยครับ เพื่อความทนทานนำครับ ให้มันทนทาน ใช้ได้โดนๆครับ เอาเหลา ครับเราให้ได้ประมาณริ้ววันซ้ำนี่แหละครับ ครับ กระสังขังปลาครับ เวลาเขาไปวาดแหวาดหยังนะครับเขาอยากได้กระสังขังปลาแต่ว่าปลาบ่ตายง่ายนะครับ ถ้าใส่ถุงกระเจียวถุงหยังปลามันตายง่ายครับ เราก็ต้อง เราให้ได้ประมาณเท่านี้นะครับนะครับ นะครับเท่านี้นะครับ โอเคแล้วครับนะครับเท่านี้ครับถือว่าได้ครับ ครับหลังจากที่เขาเหลาไม้ ได้ที่ต้องการแล้วครับ ทำนี้ครับประมาณเท่านี้แหละ หลายเติบแล้วครับ เขาก็จะเอาไป ลนไฟนะครับนะครับเพราะไม้มันสดอยู่ลนให้มันแห้งๆจักหน่อยครับ นะครับ มาครับลนไฟครับนะครับ ลนไฟจักหน่อยครับ นะครับ ก็ที่มาลนไฟนะครับได้นี่เราเขาก็ใส่ขีดตอกเอียงเขาเราออกนี่แหละครับล้นครับ ใส่ลูกของเขาล้นครับทางเลยครับ ครับ ล้น ให้มันแห้งๆจักหน่อยครับนะครับ ไม้ก็สิออกดำๆ แห้งๆครับ ล้นไปเลยครับ ควันกลุ่มเนี่ย <laughs> ล้นไปเรื่อยๆครับล้นให้มัน แห้งๆดีๆครับ นะครับ โอ้ควันกลุ่มให้เร็วเห็นบ่เนาะพี่น้อง ควันแท้ <laughs> ครับ ล้นแล้วไม้ก็สิออกดำๆสินะครับนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับล้นแล้วครับ นะครับลดไปเรื่อยๆครับ นี่ไม่ จากไฟเขียวอยู่นะครับมันออกออกดำๆจักหน่อยนะครับ ล้นให้มันแห้งๆดีๆครับ เฮ็ด บ่ต้องเฮ็ดต้นน้อยเด้อครับเฮ็ดแม่งเอ้ยใหญ่ๆใส่แล้วครับนี่ครับ แบบใหญ่ๆใส่แล้วครับนะครับ มันจะทนๆครับเฮ็ดน้อยคราวเดียวก็ผุครับแช่น้ำคราวเดียวก็ผุเฮ็ดใหญ่ๆจักหน่อยครับ เอาก็ล้นให้มันแห้งๆดี นี่สำหรับเขาแบบว่าบ่บ่อยากซื้ออยากหยังนะครับ เขาเฮ็ดใช้เองนะครับบ่ต้องซื้อต้องหยังสมมุติเราบ่อยากซื้อ เราอยากเฮ็ดใช้เองครับเราก็นี่แหละครับ ตัดมาแล้วก็มาเฮ็ดลนไฟ มาเหลาให้ได้ส่ำนี้แล้วเรามาลนไฟครับ ไว้ใช้เองครับอยู่ๆโดนๆครับทนๆครับ โอ้ควันหลายแน่เด้อพี่น้อง <laughs> ค่อยๆเฮ็ดไปครับ ลดไปครับคราวเดียวเท่านั้นครับ ไปเรื่อยๆใจเย็นๆครับเฮ็ดเองใช้เองครับ เราบ่อยากซื้ออยากหยังเราก็เฮ็ดใช้เองครับ ครับ ครับหลังจากลนไฟเสร็จ เราก็สิได้ไม้ ประมาณนี้แหละครับนะครับ ออกดำๆจักหน่อย นี่แหละครับลนแล้วก็สิได้ไม้ฮวกประมาณนี้แหละครับออก ออกดำๆจักหน่อยครับแห้งๆครับ ครับประมาณนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราลนไม้อิหยังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเฮ็ดวงแบบนี้นะครับเนี่ยครับนี่ครับ อันนี้เราบ่มีเหล็กเราก็ ใช้ไม้ฮวกนี่แหละครับไม้ฮวกไม้ไผ่แหละครับเฮ็ดเป็นวงครับเนี่ยครับ ง่ายๆครับบ่ต้องเปลืองครับ บ่ต้องซื้อเหล็กซื้อหยังมาเฮ็ดครับ เฮ็ดง่ายๆครับนะครับซื้อเอาไม้ฮวกมา เฮ็ดเป็นวงดัดให้กลมๆแล้วก็เชือกมัดนะครับ แบบนี้จักสี่วงนะครับเด้อ ครับ หลังจากเฮ็ดวงแล้วก็ เราก็สิเอามามัดจั่งซี้ครับนี่ครับมัด เห็นไหมครับ มัดด้วยนะครับ มัดตรงนี้ให้อ้อมหมดนะครับอันแรกครับมัดแค่สองอันนี้ก่อน อันกลางสองอันนี้ก่อนนะครับ มาครับมัดครับ มัดไปอย่างที่นะครับ นี่มามัด นะครับทาไปอย่างที่ก่อน นะครับ เราก็มัดไปเลยครับ มัดไล่ไปเลยครับไปเรื่อยๆครับจนอ้อมหมดแล้วครับ เดี๋ยวมัดตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ มัดไปเลย นะครับ เฮ็ดอันนี้ต้องเฮ็ดที่ใหญ่จังซี่ครับมันค่อยทนครับถือน้ำถือหยังมันก็บ่ผุง่ายครับนะครับ เขาก็มัดจังซี่แหละครับมัดจนอ้อมหมดแล้วครับไปเรื่อยๆ แบบนี้เอาไปขังปลา ขังหยังบ่ค่อยตายครับบ่คือใส่ถุงมะเขียวถุงหยังครับเพราะมันผมว่ามันตายง่ายครับก็เลยต้องเฮ็ดรอบแบบนี้ครับใส่ครับเฮ็ดเขาเอิ้นเขาเอิ้นกระสังครับกระสังขังปลาครับ อันนี้ใส่ปลาก็สิบ่ค่อยตายครับบัดนี้ครับเพราะว่ามันกว้าง นะครับ แบบนี้นะครับมัดแบบนี้แหละจนอ้อมหมดแล้วครับอ้อมหากันแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ มัด แบบนี้ครับ แล้วก็ มัดไปเรื่อยครับ มัดฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับฝั่งนี้ก่อนก็ได้มัดฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับฝั่งไหนก็ได้ครับสองฝั่งไหนว่าแต่ว่ามัดให้มันอ้อมหากันนะครับ นะครับมัดต่อมันแล้ว เสียกสั่นครับต่อเสียกก่อน เฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องไปซื้อไปหยังครับถ้าอยากเขาบ่อยากเปลืองเงินเปลืองหยังนะครับเราเฮ็ดเองครับนะครับเฮ็ดแบบนี้แหละครับแบบบ่าวเสริมอินดี้เฮ็ดนะครับ ง่ายๆครับบ่ต้องเปลืองเงินเปลืองหยังครับไปใช้เอง เดี๋ยว เบิดหนาวนี่ก็สิได้หาปลาแล้วครับต้องเฮ็ดรอบเฮ็ดหยังไว้ไว้ใส่ปลานะครับนะครับ เฮ็ดรอบเฮ็ดกระสังครับ ใกล้สิได้หาปลาแล้วครับ ประหยัดงบครับ เราก็มัด ครับ เอาต่อเชือกแล้วก็เอามัดครับมัดต่อ มันอ้อมหมดแล้วครับ เรื่อยๆครับ มัดเอาตามที่ถนัดเลยครับให้ถนัดได้ก็มัดเท่านั้นครับ มัดเพื่อให้มันอยู่ครับบ่ให้มันหลุด นะครับมัดให้มันอยู่ บ่ต้องให้มันหลุดได้ครับนะครับ มัดแบบใดก็ได้ครับว่าแต่มันอยู่ครับ ว่ามันบ่หลุด เอาแบบเรามักเลยครับ มัดถนัดเราล่ะครับ มัดไปเรื่อยๆ เอส ซี ที สิครับปลาน้อยยังออกมาได้แล้วเอาได้ปลาน้อยไปยังครับขังไว้น้ำกันนี่ ได้ครับก็ต้องออกปลาออกมาได้ครับ ก็ต้องให้ทางหลายครับ นี่ครับมาแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆครับ มาไปจนอ้อมอ้อมหากันนะครับ ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ หลังจากเขามัดอ้อมนี้แล้วก็สิได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ไม่ประทันพอนะครับ นะครับ ก็จะเฮ็ดมาฮอดนี่ก่อนครับเดี๋ยวก็สิจงช่องว่างนี้ไว้นะครับ นี่ไว้ แล้วก็เขานี่มาใส่นี่ครับวงนี่ครับ วงนึงครับวงน้อยครับ ใส่ข้างในครับ ใส่ประมาณเท่านี้ครับ บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องเฮ็ดยาวเบิดสุดนี่ครับเฮ็ดประมาณเท่านี้ครับนะครับประมาณเท่านี้นะครับ เขาก็สิใส่วงน้อยนี่ประมาณซื่อเนี่ยครับ พอใส่วงน้อยนี่ วงน้อยนี่แล้วเขาก็สิ ตัดออกครับเนี่ยครับตัดออกให้มันพอครับสิได้ประมาณเท่านี้นะครับ กระสังใส่ปลาครับ โอ้ถ้าได้เต็มนี่ มีมีพายซีครับถ้าได้เต็มนี่ครับมีพายซี <laughs> อันนี้ก็ประมาณนี้ก็ครับ ก็คอยเบิ่งอีพีหน้าเลยครับว่า เสร็จแล้วก็สิเป็นจังไดครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ครับขอบคุณครับ